หนูเนี่ยไม่ถีบหัวส่งใครนะ ยกเว้นว่า คนคนนั้นจะทำให้หนูไม่อยากยุ่งแล้วก็ไม่อยากอยู่กับเขาเองอะ เจนนี่เชื่อว่าเขารู้ครับ แต่ความคิดคนเรามัน ไม่เหมือนกันอะอยู่ที่ว่าจะยอมรับได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละค่ะ หนูเนี่ยไม่ถีบหัวส่งใครนะ ยกเว้นว่า คนคนนั้นจะทำให้หนูไม่อยากยุ่งแล้วก็ไม่อยากอยู่กับเขาเองอันนี้หนูไม่ได้หมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะหนูเข้าใจคนที่ถามซ้ำๆหนูย้อนกลับไปไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นอะทำไมหนูต้องถีบหัวส่งคนอื่นด้วยแล้วหนูก็เชื่อว่าคนอื่นอะต่อให้ไม่มีหนูเขาก็อยู่ได้ทำไมต้องใช้คำว่าถีบหัวส่ง แล้วคนเราอะ ไอ้รวยหรือไม่รวยอะมันขึ้นอยู่กับความขยันความอดทน ถ้าสมมติว่า หนูไม่ผันตัวมาทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือรีวิวสินค้าหนูว่าหนูก็ไม่มีขนาดนี้ทุกคนคือมันแล้วแต่ความขยันแล้วก็โอกาสแล้วก็มุมมองแล้วก็ เจนนี่เชื่อว่าเขารู้ครับ รู้ แต่ความคิดคนเรามัน ไม่เหมือนกันอะอยู่ที่ว่าจะยอมรับได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละค่ะ